แม่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ขอ ถามว่าทำไมถึงกล่าวอย่างนี้ เราลองคิดดูนะว่า ตั้งแต่เราอยู่ในท้อง แม่ก็ขอให้เราสมบูรณ์แข็งแรง ครบ สามสิบสอง ประการ ไม่พิการ พอคลอดออกมาปุ๊บ ก็ขอให้เราพูดได้ พอเข้าโรงเรียน ก็ขอให้ลูกมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด พอลูกโตขึ้นเป็นวัยรุ่น ก็ขอให้ลูกเป็นคนดี ไม่เกเร พอลูกเข้ามหาลัย ก็ขอให้ลูกเป็นหมอ เป็นวิศวะ พอลูกเรียนใกล้จะจบ ก็ขอให้ลูกได้งานดีๆ แม่ขอเพื่อลูกมาทั้งชีวิต แม่ห่วงใยรักลูกมาตลอดทั้งชีวิตของแม่ ดังนั้นอย่าลืมดูแลพ่อแม่ ทดแทนคุณของพ่อแม่ ตอบแทนคุณของพ่อแม่ ใครดูแลพ่อแม่ เลี้ยงดูตอบแทนคุณของพ่อแม่ ชีวิตเราจะดีขึ้นแน่นอน เจริญพร